อันนี้คือลูกตาลนะคะ เราจะมาดูวิธีแพ็ค ของ ลอนตาลให้สวยๆส่งสู่ท้องตลาดหรือผู้บริโภคเรามาดูวิธีกันนะคะ นี่คือถุง เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่หน่อยนะคะเบอร์อะไรเนี่ย
หกคูณสิบ
หกคูณสิบอันนี้แปดคูณสิบสองนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยน
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ
อันนี้คนนี่นี่ถุงนะคะสำหรับใช้อาหารที่แพ็คเอ้แพ็คลอนตาลได้สวยคือหกคูณสิบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะหกคูณสิบ ลอนตาลสวยๆเนาะๆเห็นป่ะ เรามาดูนะคะนะคะหนึ่งอ่า เราก็เอาถุงมานะคะ แล้วก็ ต้องเอามือล้วงไปก่อนนะคะ อันนี้มาสอนวิธีการแพ็คนะคะอย่าดราม่าเรื่อง ไม่อนาสุขอนามัยนะคะ นี่ลอนตาลมันจะมีอยู่สองด้านคือหนึ่งตูด สองหัว วิธีแพ็คคือ เอาด้านหัวนมหัวหัวมีหัวมีนมนี่เห็นป่ะสังเกตดู ออกข้างนอก แล้วก็แพ็คมันจะมีนูนๆข้างล่างนูนๆกับ อ่าเบาๆเอาเบาๆลงข้างล่างเนี่ยนี่ค่ะดูนะคะนี่ แพ็คอย่างนี้เอาเอาเอาหัวนมออกข้างนอกนะคะ อันที่สองอ่าเหมือนกัน เอาหัวนมออกข้างนอกแล้วเช็ดตูดชนกันอ่า นี่นะคะเดี๋ยวสองรอนนะคะ ไม่ดราม่าเรื่องถุงมือนะคะสอนมาแนะนำวิธีการแพ็คของให้สวย มันเหมือนเดิมค่ะซ้อนกันไปซ้อนจะสลับกันนะคะ เอาหัวที่ใกล้เคียงกันนะคะ ไป เห็นไหม เอาหัวที่ รอนที่ใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้มาจากธรรมชาตินะคะขึ้นมาจากต้น ห่างปุ๋ยห่างยา แต่อร่อยนะคะ เรียงไปเรื่อยๆนะคะ
สิบเอ็ดสิบสองเจ้า หล่อน
เอาเอาเอาจากที่มันใกล้เคียงกันนะคะเลือกเลือกกัน เห็นป้าเริ่มสวยแล้วนะคะเห็นป้า อ่อนๆนะคะ จากต้นเลยค่ะ คนขึ้นนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะ <laughs> ขึ้นมาเหนื่อยถอให้แล้ว อ่า นะคะ แรงแถวสวยไหมคะนี่ เดี๋ยวแพ็คก่อนนะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ แน่มาดูเห็นปลาเต็มแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาชนกัน จริงตรงนี้ใส่ได้อีกรอนนึงนะได้อีกรอนก็เอาเล็กๆ
นอกของวัดไม่ได้
อันนี้ใช้ยางนะคะ ยางมีวิธียาง นะคะมัด มัด แกงเข้าไปนะคะ ค่ะ จะหักหน่อยนะคะอ่าแล้วก็บีบบีบบีบ เป็นไงบ้างคะ ลูกตาล เราสามารถแพ็คส่งของให้ลูกค้า ใน สีสวยนะคะ เป็นชั้นเป็นอัน ขนาดพอเหมาะพอเจาะ ใครอยากทำก็ติดตามทำกันได้นะคะ สนใจหรือไม่ใช่สนใจค่ะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอกำลังใจให้กับ ผู้ ทำ คลิปเกี่ยวกับธรรมชาติ ไปเที่ยวไปกินไปอะไรดีๆก็เอามาฝากแนะนำกันนะคะ อันนี้คนขึ้น เป็นชาวสวน ขึ้นตาล ทุกอาชีพนะคะทำสวนทำไร่ทำได้หมด อันนี้คือเป็น ผลิตภัณฑ์รองจากการทำนานะคะ นี่ค่ะเป็นไงคะ สวยไหมคะ อย่าลืมนะคะติดตามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ ชาวสวนก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ